เริ่มธุรกิจแบบไม่ผิดทิศผิดทางเริ่มแบบนี้ครับพอเวลาคุณทำธุรกิจคุณอย่าเริ่มต้นจากสินค้าครับให้คุณเริ่มต้นจากลูกค้า business ไม่ใช่สินค้า business คือลูกค้าครับนั่นคือในอนาคตคุณอาจจะเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แต่ถ้าคุณสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้ถ้าลูกค้ารักคุณถ้าลูกค้าเชื่อคุณถ้าลูกค้าชอบคุณคุณเอาอะไรมาขายลูกค้าก็รักก็ชอบครับดังนั้นในการทำธุรกิจสิ่งแรกที่คุณต้องคิดคือลูกค้าคุณจะเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนนะฮะคุณจะทำยังไงให้ลูกค้ากลุ่มนี้รักคุณครับคุณอย่าเพิ่งไปคิดเริ่มต้นจากสินค้าโอ้โหนี่สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่บรรพบุรุษนะครับตกทอดมาประมาณเจ็ดชั่วคนซึ่งมันต้องอร่อยมากนะฮะแต่ปรากฏไปปุ๊บลูกค้าไม่ชอบมันก็ไม่มีผลถูกปะดังนั้นพอเวลาคุณ จะขายสินค้าอะไรคุณจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรให้คุณเริ่มต้นอยู่ที่ลูกค้า Business is customer ครับธุรกิจคือลูกค้าครับเพราะคนจ่ายเงินให้คุณคือลูกค้าครับดังนั้นคิดแบบนี้ฮะทุกครั้งเนี่ยคุณต้องคิดว่าหนึ่งกลุ่มลูกค้าคือใคร แล้วสองคุณจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้ยังไงเขาอยู่ไกลไหมคุณจะใช้วิธีการไหนในการสื่อสารสาม ลูกค้ากลุ่มนี้เขาชอบอะไร แล้วคุณจะรักษาเขาได้ยังไงทำไงให้เขารักคุณได้และอยู่คุณได้ไปตลอดกาลครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ